เตรียมตัววิ่งฮะ เขาอีโต้
อุ้มรักจาก tastesotalk นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาดูบรรยากาศการวิ่งเทรลครั้งแรกของผมนะฮะ 10 กิโลในงาน Ultra Trail เขาอีโต้ที่จังหวัดปราจีนบุรี เมื่อวันอาทิตย์ที่ 4 กันยายนที่ผ่านมานะครับ วันนี้มากับ Volvo Car ประเทศไทย ขอขอบคุณ Volvo มาณโอกาสนี้ด้วยฮะที่ชวนมาวิ่งนะครับ แล้วก็แคมเปญของ Volvo ก็คือ Live Life Better เขาก็เลยจะชวนสื่อมวลชนมารักสุขภาพด้วยการวิ่งกันนะฮะในวันนี้ บอกเลยว่าครั้งแรกนี่ 10 โลนี่ถือว่าดูเดือดสำหรับผมแล้วนะครับ เพราะทางนี่มีทั้งทางลาดยางทางเป็นหินดินแดงทางเป็นโอ้โหตัดเข้าป่าผ่านห่วงซุย แล้วก็มีลุยน้ำลุยโคลนผ่าน้ำตกบอกเลยสนุกมากๆ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันครับผม
วิ่งเปล่าวิ่งเปล่า
ขอให้ทุกท่าน
นี่เป็นไงล่ะ
วิ่งด้วยความปลอดภัยนะคะสังเกตเรื่องของท่านสีเหลืองและนำชัยชนะเข้ามาเข้าเส้นชัยเรา
นี่เริ่มวิ่งแล้วนะครับ แล้วก็ฟ้าสว่างแล้ว
น้องๆเขาใส่แว่นนะ
นี่เราตามสาวนะฮะ
ตามสาว ตามสาวเข้าป่า
ใช่ ตอนนี้หลายๆคนอารมณ์ไม่ดีไม่เหมือนหน้าตานะฮะ วิบากกรรม กิโลที่2ก็หอบแล้วฮะ เริ่มเดินกันแล้วครับผม เดี๋ยวดูนะครับกับหมู่คณะ
เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยค่ะ
นี่ฟิตเลยฮะ แต่ถ่ายน่ะตอนหอบแล้วฮะ
อย่าสิ
นี่นะฮะ จะมีบางช่วงที่เป็น ห่วงซุย ตอนนี้เป็นเจอถนนแล้วนะครับ
โอ้โห บอกเลย วิ่งเทรลครั้งแรก 10 กิโลเมตร ไม่ใช่หมูหมู เล่นเอาหอบ บอกเลยนะฮะ มือใหม่อย่างผมเนี่ย ไม่เคยเป็นนักวิ่งกับเขามาก่อนเลย และครั้งแรกก็มาเจอนี่เลย UKET เขาอีโต้ ชื่องานเต็มๆเขาคือ เขาอีโต้ Ultra Trail 2021 ซึ่งเลื่อนมาเพราะว่าสถานการณ์โควิดนะครับ เลยมาจัดกันปีนี้แทน น่า สนุกมาก สนุกมาก แล้วราคาค่าวิ่ง ถ้าซื้อก่อนงานเนี่ย Early Bird เนี่ยจะอยู่ที่ 900 บาท อันนี้พูดแค่ 10 กิโลนะ ไม่ได้พูดถึงไซส์อื่น แล้วก็ อย่างซื้อหน้างานเนี่ยจะอยู่ที่ 1,000 บาท แต่ รอบนี้ Volvo Car ประเทศไทยเขาจัดให้หมดนะฮะ ทั้งที่พักอาหารการเดินทาง ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับผม ประวัติของการวิ่งเทรลเนี่ยมันเกิดขึ้นมา โอ้โห 100 กว่าปีแล้วนะฮะ ย้อนกลับไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายน คริสตศักราช 1905 โอ้โห นู่นเลยนะฮะ 100 กว่าปี เมืองซานฟรานซิสโก ประเทศสหรัฐอเมริกา ยุคแบบตื่นทองอ่ะ ยุคแบบว่าเริ่มเจริญปฏิวัติอุตสาหกรรม ยุค พูดง่ายๆว่ายังเป็นยุคคาวบอยอยู่ เป็น มีการสร้างทางรถไฟมีอะไร โอ้โห คิดดู100 กว่าปี เกิดนานแล้วนะ และการวิ่งครั้งแรกเนี่ย มันชื่อว่า ตอนนั้นเขาไม่ได้เรียกว่าวิ่งเทรลนะครับ ไม่ใช่ trail running แต่เป็น cross country run ตอนนั้นมันคำว่าวิ่งเทรลยังไม่ได้บัญญัติอยู่ในพจนานุกรมนะฮะ แล้วก็ เป็นชื่องานว่า Deep Sea Indians of the Olympic Cup โอ้โห นานมากๆ แล้วเขาก็จัดกันเรื่อยมา จัดอีกหลายครั้ง แล้วก็ถือว่าเป็นตำนานของการวิ่งเทรล นี่เลยคืองานนี้เลยนะครับ สนุกมากๆ สนุกมากๆ อ่ะ เอาไปดูบรรยากาศกันดีกว่า โอ้ยระวังระวัง โอ้เป็นยังไง โคลนทั้งนั้น โคลนทั้งนั้น ตรงนี้ลื่นมาก ต้องเดินระวังระวังนะฮะ
โห นี่สิ ถึงจะสมเป็นวิ่งเทรลในป่า ระวังลื่นนะพี่
ดีนะเขามาล้างรองเท้า เมื่อกี้ลงข้างล่างอย่างแสบเลยอ่ะพี่เป็นแผลอ่ะ
เป็นแอ่งน้ำตก เล็กๆ ใจกลางหุบเขา ทำให้เราชุ่มฉ่ำหัวใจ ไปทั่วหน้า เมื่อคุณได้ยินเสียงน้ำตก ความรู้สึกชุ่มฉ่ำในจิตใจก็บังเกิด
และตอนนี้เราก็จะเล่นน้ำไม่ใช่
นี่เราเจอนางไม้นะครับ
<laughs> หนักมา ไปค่ะ เราจะไปกันต่อ
ครับผมไป ระวังรื่นนะฮะระวังรื่น ครับ หินรื่น หินรื่นเดินระวังเหยียบน้ำง่ายกว่าครับ เย้
และบอกเลยนะฮะกีฬาคือยาวิเศษจริงๆนะครับ นี่ก็เป็นการปลุกให้ผมเริ่มอยากวิ่งแล้ว เริ่มซื้อรองเท้าวิ่งแล้ว เดี๋ยวดูว่า จะวิ่งได้สักกี่น้ำแต่เดี๋ยวเราจะต้องพิชิตมินิมาราธอนหรืออะไรต่ออะไรต่อไปให้ได้ว่างั้นเถอะ
เราเจอจุดพักอีกแล้วนะครับ ใกล้จะถึงแล้ว ตอนนี้ถ้า 58 โลต้องวิ่งไปตามริบบิ้นสีแดง ของเรา 10 โล 10K เลี้ยวซ้าย 58 เลี้ยวขวา ของเราสีเหลืองนะฮะ ไปยัง ไป เย้ ลุย
แต่ทำไมเข้าสู่น้ำหลัง หรือว่าเราต้องวิ่งกลับหลัง
โอ้ อ๋อ แดดมันตกทางนี้ใช่ไหม
ไม่ของเราค่ะ
ถึงแล้ว เฮ้ย
ยังค่ะยัง
อีกนิดเดียว
ไม่ถึงจุดสตาร์ทเกือบแล้ว อีก finish ค่ะ finish
finish แล้วนะฮะ ถึงแล้ว เส้นชัย โอ้ย ถึงสักที ถึงแล้ว โอ้โห
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้ว โอ้ สุดยอด
ถึงแล้ว
สุดยอดสุดยอด
10 กิโล
เอ้ย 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 จะถึงแล้ว เข้าเส้นชัยแล้ว เอ้ย เข้าเส้นชัยแล้ว ด้วยนะครับ รับเหรียญ
คุณ สมปองบรรณาศักดิ์
รับเหรียญนะฮะ เพราะว่าวิ่งเข้าเส้นชัย ไม่รู้ลำดับเท่าไหร่ไม่รู้ แต่คือพิชิต
รางวัล
10 กิโลได้เท่านั้นเอง
ครับ เป็นไงครับ
เป็นไงบ้างครับ อันนี้นายห้างใบชาซองนะครับผมผู้บริหาร
ครับ โอ้ผู้บริหาร
ระดับสูง เจ้าของค่ายเพลงยักษ์ใหญ่
โอ้
<laughs> เป็นไงครับพี่มิ้นเหนื่อยไหมพี่
ก็เหนื่อยประมาณหนึ่งครับ เพราะว่าปกติเคยวิ่ง21คราวนี้เหลือ10 ก็กำลังดีอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เราไม่อยากทรมานตัวเอง
ครับ
ก็สนุกครับ การวิ่งเทรลเนี่ยมันร่มรื่น
รางวัลรุ่น
ไม่ชอบวิ่งตามถนนในกรุงเทพอะไรเงี้ย
10 กิโลเมตรหญิงกันบ้างนะคะรุ่นอายุ 18 ถึง
ครับ
35 ปีนะคะ
พอได้ขึ้นภูเขาได้แบบ
หญิงนะคะ
ลุยน้ำได้นะ
รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่
มีต้นไม้มีอะไรมันร่มรื่น
ครับ
ติด 10138 คุณ
แล้ววิวรูปก็จะสวย อ่
ครับ
นิตยา
า
วิ่งเทรลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เหนื่อยแต่สนุก ประทับใจเดี๋ยววิ่งอีกเลย